จริงๆเขากินเยอะไปไหมปลานอกน้ำตากแดดเลาะก็กลางร่มนี้นะคะ มาดูน้องปลาจะให้อาหารดีคะ จะบรรยากาศเย็นๆนะคะ ดีใจแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ฝนรินปล่อยๆนะคะขณะนี้ อยู่สงสัยจะกินเยอะไป กินเยอะก็ไม่ดีนะคะไม่ใช่ดีนะคะเราคงงดไปก่อนเพราะเห็นแล้ว น้องคงหายใจไม่ออกนู่นหุ่นไล่กาอีกฝั่งหนึ่งสาระของเรา เออหว่านข้าวแล้วก็ดึงเชือกจากบ้านของตัวเองมา สบาย เห็นไหมคะ เยอะมาก วันนี้คงงดแล้ว จริงๆเขากินเยอะไปไหมปลานอกน้ำได้อยู่สงสัยจะกินเยอะไป กินเยอะก็ไม่ดีนะคะไม่ใช่ดีนะคะเราคงงดไปก่อนเพราะเห็นแล้ว น้องคงหายใจไม่ออกบ้านเรา หลังจากตื่นนอนห้าโมงเย็น อ่า ทุ่งนาบ้านข้างๆลุงมิตรทำจังหวะนะคะเห็นไหมเหมือนหุ่นไล่กานั่นแหละประมาณนั้นเปิ้ลก็จะดึงจากบ้านเพื่อนนะคะเชือกนะก็ลองกองแกงก็ลองกองแกงอะไรประมาณนั้นแหละอีดีเทคนิคเพื่อน บรรยากาศ ตอนนี้ฝนตกนะคะเรากางร่มจังหวะนะคะเห็นไหมเหมือนหุ่นไล่กานั่นแหละประมาณนั้นเปิ้ลก็จะดึงจากบ้านเพื่อนนะคะเชือกนะก็ลองกองแกงก็ลองกองแกงอะไรประมาณนั้นแหละอีดีเทคนิคเพื่อน ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะใครจะนำไปใช้ก็ได้นะบอกหลายรอบ เผื่อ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  เผื่อประหยัดงบ บ้านเรา หลังจากตื่นนอนห้าโมงเย็น อ่า ทุ่งนาบ้านข้างๆลุงมิตรทำ คงไม่ได้กินข้าวแล้วค่ะลูกค่ะวันนี้ฝนรินปอยแล้วก็เห็นตัวหนึ่งนอกน้ำไม่ไม่มั่นใจว่านกเพราะอะไร เพราะตัวอื่นยังว่ายได้แบบนี้ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเหมือนเราว่าระยะเวลาให้ยาวนานขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ หุ่นไล่กาแต่มีเชือกด้วยนะคะดึงมาจากบ้านหมู่บ้านเพื่อนอยู่นู่น ห่างประมาณ นี่ชมวิวยามเย็นไปดูน้องปลากันวันนี้คงไม่ให้อาหารหมายถึงซื้อมากระสอบหนึ่งแต่แบ่งนะคะ แบ่งวางไว้สามที่ เราทำแบบง่ายๆนะคะ อืม นู่นหุ่นไล่กาอีกฝั่งหนึ่งสาระของเรา เออหว่านข้าวแล้วก็ดึงเชือกจากบ้านของตัวเองมา สบายหมายถึงซื้อมากระสอบหนึ่งแต่แบ่งนะคะ แบ่งวางไว้สามที่ เราทำแบบง่ายๆนะคะ อืม ต้องอืดหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ่ายรูปกันดีไหม คงไม่ได้กินข้าวแล้วค่ะลูกค่ะวันนี้ฝนรินปอยแล้วก็เห็นตัวหนึ่งนอกน้ำไม่ไม่มั่นใจว่านกเพราะอะไร เพราะตัวอื่นยังว่ายได้ นู่น โอ้ บรรยากาศท้องทุ่งนา อย่างน้อยก็มีสาระเนาะสาระคือ <laughs> หมายถึงซื้อมากระสอบหนึ่งแต่แบ่งนะคะ แบ่งวางไว้สามที่ เราทำแบบง่ายๆนะคะ อืม นู่นหุ่นไล่กาอีกฝั่งหนึ่งสาระของเรา เออหว่านข้าวแล้วก็ดึงเชือกจากบ้านของตัวเองมา สบายบรรยากาศท้องทุ่งนาโดยรวมบ้านเรา ขออนุญาตถ่ายรูปก่อน จริงๆภาพนิ่งก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะทันสมัยมากเลยนะคะหนุน เพื่อนหวานเนาะหวานก้าหรือหวานข้าวไม่รู้แต่ว่า <laughs> เพื่อนดึงเชือกจากบ้านเพื่อนเลยไล่เป็นตากแดดเลาะก็กลางร่มนี่นะคะ มาดูน้องปลาจะให้อาหารดีคะ จะบรรยากาศเย็นๆนะคะ ดีใจแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ฝนรินปล่อยๆนะคะขณะนี้ บ้านเรา หลังจากตื่นนอนห้าโมงเย็น อ่า ทุ่งนาบ้านข้างๆลุงมิตรทำท้องอืดหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ่ายรูปกันดีไหม ตอบอยู่นะคะขอบคุณค่ะ แต่อย่างน้อยก็มีโฆษณาวิ่งก็ สงสัยตัวกินจะกินเยอะไป คงแน่นท้องนะคะนะเห็นไหมคะ เยอะมาก วันนี้คงงดแล้ว จริงๆเขากินเยอะไปไหมปลานอกน้ำ ดีใจแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ฝนรินปล่อยๆนะคะขณะนี้ หวะนะคะเห็นไหมเหมือนหุ่นไลกานั่นแหละประมาณนั้นเพื่อนก็จะดึงจากบ้านเพื่อนนะคะเชือกนะก็ลองกองแกงก็ลองกองแกงอะไรประมาณนั้นแหละอีดีเทคนิคเพื่อน นู่น โอ้ บรรยากาศท้องทุ่งนา อย่างน้อยก็มีสาระเนาะสาระคือ <laughs> ตากแดดเลาะก็กลางร่มนี่นะคะ มาดูน้องปลาจะให้อาหารดีคะ จะบรรยากาศเย็นๆนะคะ เหนื่อยเหมือนกันจะทำยังไงได้เนาะโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ชมขอบคุณท่าน เอ ไอ นะคะยังไม่ผ่านนะคะ เราตรวจสอบบรรยากาศท้องทุ่งนาโดยรวมบ้านเรา ขออนุญาตถ่ายรูปก่อน จริงๆภาพนิ่งก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยเหมือนกันจะทำยังไงได้เนาะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ชมขอบคุณท่าน เอ ไอ นะคะยังไม่ผ่านนะคะ เราตรวจสอบ นู่น โอ้ บรรยากาศท้องทุ่งนา อย่างน้อยก็มีสาระเนาะสาระคือ <laughs> ดีใจแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ฝนรินปล่อยๆนะคะขณะนี้ คงไม่ได้กินข้าวแล้วค่ะลูกค่ะวันนี้ฝนรินปอยแล้วก็เห็นตัวหนึ่งนอกน้ำไม่ไม่มั่นใจว่านกเพราะอะไร เพราะตัวอื่นยังว่ายได้นู่นหุ่นไล่กาอีกฝั่งหนึ่งสาระของเรา เออหว่านข้าวแล้วก็ดึงเชือกจากบ้านของตัวเองมา สบายตากแดดเลาะก็กลางร่มนี้นะคะ มาดูน้องปลาจะให้อาหารดีคะ จะบรรยากาศเย็นๆนะคะ บรรยากาศ ตอนนี้ฝนตกนะคะเรากลางร่มทันสมัยมากเลยนะคะหนุน เพื่อนหวานเนาะหวานก้าหรือหวานข้าวไม่รู้แต่ว่า เพื่อนดึงเชือกจากบ้านเพื่อนเลยไล่ เป็นจะนู่นหุ่นไล่กาอีกฝั่งหนึ่งสาระของเรา เออหว่านข้าวแล้วก็ดึงเชือกจากบ้านของตัวเองมา สบายดีใจแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ฝนรินปล่อยๆนะคะขณะนี้ ทันสมัยมากเลยนะคะหนุน เพื่อนหวานเนาะหวานก้าหรือหวานข้าวไม่รู้แต่ว่า เพื่อนดึงเชือกจากบ้านเพื่อนเลยไล่ เป็นจะเหนื่อยเหมือนกันจะทำยังไงได้เนาะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ชมขอบคุณท่าน เอ ไอ นะคะยังไม่ผ่านนะคะ เราตรวจสอบ เยอะมากสมผลสำเร็จค่ะ น้องเขากินอาหารกัน กินผ่านกระสอบ เดี๋ยวเราจะไปดึง เห็นไหมคะ อืม อ๋อสุดยอด เราให้สามกระสอบทันสมัยมากเลยนะคะหนุน เพื่อนหวานเนาะหวานก้าหรือหวานข้าวไม่รู้แต่ว่า เพื่อนดึงเชือกจากบ้านเพื่อนเลยไล่ เป็นจะ สงสัยตัวกินจะกินเยอะไป คงแน่นท้องนะคะจังหวะนะคะเห็นไหมเหมือนหุ่นไล่กานั่นแหละประมาณนั้นเพื่อนก็จะดึงจากบ้านเพื่อนนะคะเชือกนะก็ลองกองแกงก็ลองกองแกงอะไรประมาณนั้นแหละอีดีเทคนิคเพื่อน ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะใครจะนำไปใช้ก็ได้นะบอกหลายรอบ เผื่อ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  เผื่อประหยัดงบ สงสัยตัวกินจะกินเยอะไป คงแน่นท้องนะคะนู่นหุ่นไล่กาอีกฝั่งหนึ่งสาระของเรา เออหว่านข้าวแล้วก็ดึงเชือกจากบ้านของตัวเองมา สบาย เห็นไหมคะ อืม อ๋อสุดยอด เราให้สามกระสอบไม่ได้กินนะคะลูกวันนี้งดก่อนเนาะดูสภาพเลยตัวหนึ่งนอกน้ำสีขาวนะคะ อืม สงสัยจะกินลำเยอะไป กินแล้วพอ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะใครจะนำไปใช้ก็ได้นะบอกหลายรอบ เผื่อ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  เผื่อ ประหยัดงบ เยอะมากสมผลสำเร็จค่ะ น้องเขากินอาหารกัน กินผ่านกระสอบ เดี๋ยวเราจะไปดึงตากแดดเลาะก็กลางร่มนี้นะคะ ดูน้องปลาจะให้อาหารดีคะ จะบรรยากาศเย็นๆนะคะ อยู่สงสัยจะกินเยอะไป กินเยอะก็ไม่ดีนะคะไม่ใช่ดีนะคะเราคงงดไปก่อนเพราะเห็นแล้ว น้องคงหายใจไม่ออก นู่น โอ้ บรรยากาศท้องทุ่งนา อย่างน้อยก็มีสาระเนาะสาระคือ <laughs> ทันสมัยมากเลยนะคะหนุน